สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงชาแนลรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถามกันมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถามกันมานานมากนะในช่วงประมาณเกือบ2 ปีที่ผ่านมานะคะ ว่าทำไมไม่ซื้อรุ่นนี้สักทีนะคะ ความจริงแล้วนะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตที่น่าจะเป็นรุ่นโปรดของหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ฮิตมากๆขนาดว่าหายากมากเลยนะช่วงที่เขาออกมาแรกๆนะคะ ต้องรอคิวต้องแย่งกันซื้อเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้สนใจรุ่นนี้เลย อันนี้พูดจริงนะคะ ก็พยายามถามตัวเองนะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ชอบรุ่นนี้ทั้งที่ความจริงมันน่าจะดูเหมาะกับตัวเราเองนะ ดูลักษณะเป็น casual casual นะคะ ดูเป็นลักษณะที่แบบถือง่ายใช้ง่ายใช้คล่องอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าทำไมเราไม่ชอบนะคะ ก็เลยลองมาคิดดูนะ รุ่นที่พูดถึงนะก็คือรุ่นนี้นะคะ สอยมาแล้วนะคะ เป็นน้อง Chanel 19 นะคะ เป็น รุ่นยอดฮิตเลยนะ ที่ตัวเองได้มาเนี่ยเป็นสีเบจนะคะ เป็น 20K นะ 20K อย่างที่ทุกคนทราบนะเข้ามาเป็นลักษณะเป็นคล้ายกับฮาร์ดแวร์แบบหลาย ๆ สีด้วยกันนะคะ เป็นกระเป๋าที่ชิคที่เก๋นะคะ เบานะคะ น่าใช้ใส่ของได้ดีนะคะ แต่ทำไมส่วนตัวแล้วเนี่ย ไม่ได้มีความอยากได้เขาขนาดนั้นตั้งแต่ที่เขาออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ฟังเหตุผลแรกเลยนะคะ ที่ไม่ชอบเขานะ อยู่ที่ความเป็นโซ่นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบฮาร์ดแวร์ใหญ่ๆ เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่ามันให้ความหนักแล้วมันดูถึก <laughs> ดูถึกไม่รู้ภาษาไทยก็เรียกว่าถึกไหมมันดูแบบแมนเกินไปดูแบบเก๋ดูเท่เกินไปสำหรับความชอบส่วนตัวนะคะแล้วก็รู้สึกมันไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองเท่าไหร่ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับตอนที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ชอบ boy นะคะตอนเป็นคนไม่ชอบ boy bag นะเนี่ยนะคะ รุ่นเนี้ยนะ แต่ถ้าเกิดตามกันมาเนี่ยจะทราบนะคะว่าตัวเองเนี่ยมี boy bag เนี่ยเคยมีอีกใบหนึ่งคือเป็นสีขาวนะคะ แต่ใบนั้นอะปล่อยไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ใบเดียวนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเก็บน้องเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาเลยนะคะ มันมีเหตุผลที่ไม่ใช้น้องบอย แล้วทำไมไม่ชอบน้องบอยตั้งแต่แรกนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุผลคล้ายๆกันเลยว่าทำไมเราไม่ค่อยชอบ Chanel 19 นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของโซ่นะคะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าความเป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็นโซ่ใหญ่ๆหนาๆ chunky นะมันดูเยอะไปนะคะสำหรับบุคลิกของตัวเองนะคะ แต่ว่าตอนที่สอยน้องบอยมาเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะไม่ได้สอยสีดำเลยนะคะ จะเป็นสีออกแบบขาวเนี่ยซึ่งก็เป็นแบบออกเป็นผู้หญิงหน่อยนะคะ แล้วก็สีชมพูด้วยนะ เป็นน้องบอยหวานๆนะคะ ซึ่งตัดความเท่ของเขาไปนะคะ ที่ตัวเองซื้อตอนนั้นนะมองกลับไปหลายๆปีที่แล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเดินเข้าไปในร้าน แล้วพอเห็นสีของเขาออกมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นแบบรักแรกพบเลยนะ ไม่ได้เป็นที่สไตล์ของเขาเลยนะคะ แต่ว่าชอบในความที่เป็นสีของเขามากกว่านะคะ ที่สอยน้องบอยใบนี้มา แต่พอใช้จริง ๆนะคะ แล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบน้องบอยเลยนะคะ เหตุผลหลักเลยนะคะ ก็เหมือนที่พูดนะว่ามันเป็นความเป็นโซ่นะเขาให้ความหนักนะคะ ในเรื่องของฮาร์ดแวร์ใหญ่ๆเนี่ยเขาให้ความหนักของกระเป๋านะคะทำให้ถือไม่ค่อยสบาย แล้วเวลาบางทีเนี่ยเราก็พยายามที่จะถือส่วนนี้บนไหล่หัวไหล่ของเราเนี่ยนะคะ แต่บางทีมันก็เลื่อนไปเลื่อนมานะคะทำให้โซ่เนี่ยนะคะ มาอยู่บนหัวไหล่ของเรานะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามันทำให้มันเจ็บตรงหัวไหล่อะมันจิกแล้วก็มันทำให้รู้สึกมันหนักๆเย็นๆไม่รู้สิมันไม่ชอบอะนะ ไม่ชอบความรู้สึกเวลาสะพายน้องบอยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการใช้งานจริงนะคะ เหตุผลที่2นะที่ไม่ชอบน้องบอยเท่าไหร่ก็คือความที่เขาเป็นstructure bag นะคะ ก็คือเขาเป็นทรงนะ เมื่อเทียบกับน้อง mini flap นะคะ ซึ่ง เหมือนก็เคยทำคลิปหนึ่งนะที่เปรียบเทียบน้อง mini flap กับน้องบอยนะคะแล้วส่วนตัวก็คือตอนสุดท้ายบอกว่าเลือกน้อง mini flap นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าชอบน้อง mini flap นะคะ มากกว่าน้องบอยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นกล่องๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องบอยเนี่ยให้ความเป็นกล่องที่แบบเป็นทรงแบบเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยนะคะดูแน่นๆเนี่ยมากกว่าน้อง mini square นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวอีกนั่นแหละสุดท้ายก็เลยไม่ค่อยได้ใช้น้องบอยนะคะ เหมือนกับน้องเขานั่งอยู่ในตู้กระเป๋าเฉยๆนะคะ ก็คิดว่าในอนาคตก็อาจจะปล่อยใบนี้ไปนะคะ เพราะว่าคิดว่าสุดท้ายแล้วตัวเองคงไม่ชอบบอยจริงๆ ก็ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะ ก่อนที่จะซื้อน้อง Chanel 19 เนี่ยก็คิดนะหลายๆ ครั้งหลายๆ รอบเลยทีเดียวนะในการที่จะเลือกซื้อน้อง Chanel 19 นะคะ ก็มีเหตุผลที่เราไม่เคยชอบบอยมาก่อนเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้ยังไม่ชอบบอยนะนี่พูดจริง ต้องขออภัยก่อนเลยนะสำหรับคุณนะที่ชอบน้องบอยชาแนลนะคะ หรือว่าน้อง Chanel 19 นะคะ แต่นี่เป็นการแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าทำไมไม่ชอบ 2 รุ่นนี้เท่าไหร่นะคะ ก็พอมาถึงน้อง Chanel 19 เนี่ยนะ มันก็มีเหตุผลที่เราไม่ชอบน้องบอยนะในแง่ของโซ่อะไรเงี้ยขึ้นมานะคะทำให้เราไม่มีความอยากที่จะซื้อน้อง Chanel 19 ขนาดนั้น คิดว่าถ้าซื้อมาแล้วอาจจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เนื่องจากว่านะคะน้อง Chanel 19 เนี่ยเขามีความที่เป็นลักษณะเหมือนน้องหมอนอะเป็นแบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาจะมีความนุ่มๆนะคะ ไม่ค่อยเป็นลักษณะ structure bag นะ ไม่ได้เป็นเหมือนกล่องๆเหมือนกับน้องบอยนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เริ่มมามองว่า เอ๊ะเขาก็อาจจะมีความน่าใช้กว่าน้องบอยนะคะ คือถ้าไม่ติดที่ส่วนโซ่อย่างเงี้ย โอเคเขาอาจจะเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างน่าใช้มากๆทีเดียวนะคะ แต่ว่าคิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเขาไม่มีโซ่เนี่ย มันจะเก๋ตรงไหนนะคะมันอาจจะเก๋ที่ตรงรูปทรงข้างหน้าตรงซีซีตรงนี้อะไรเงี้ย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะเปลี่ยนจากโซ่เนี่ยเป็นอย่างไรได้ที่ทำให้เราชอบนะ แต่นี่ก็คือ สิ่งที่เราคิดตอนแรกก่อนที่จะสอยเขานะคะ ทีนี้นะก็มีเพื่อนที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนกิฟนะ ถ้ากิฟดูอยู่นะ เดี๋ยวใส่ชื่อเขาตรงนี้นะกิฟอินทัชนะคะ กิฟเนี่ยเขาเป็นคนชอบบอย แล้วเขาเป็นคนชอบ Chanel 19 นะคะ แล้วเขาก็มาถามว่า เอ๊ะทำไมโอไม่สนใจมั่งเนี่ย Chanel 19 นะ มันน่าใช้นะ มันดูเก๋ มันน่าจะเหมาะกับโอเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวราคามันจะขึ้นนะ เขาก็เลยแบบรีบไปซื้อความจริงกิฟน่ะเขาไปซื้อแล้ว Chanel 19 สีดำของเขาอะนะ แล้วก็เขาก็ยังใช้บอยอยู่ เขาเป็นคนชอบใช้บอยนะคะ เราก็เลยมานั่งคิดว่า เออหนึ่งนะ ราคามันกำลังจะขึ้นนะ เรามามองรุ่นพวกนี้ไว้ก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมาลองดู รุ่น Chanel 19 นะคะ แต่พอเราเห็นสีดำซึ่งความจริงแล้วมันน่าจะใช้ได้ง่ายมากกว่าสีอื่นนะ แล้วก็คงจะใช้ได้นานด้วยนะคะ แต่ก็เหมือนความรู้สึกเหมือนบอยนะ ว่าเวลามันเป็นสีดำในลักษณะโซ่เยอะๆเนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันดูถึก <laughs> ดูบึก ดูถึกบึกบึน ดูแมนไป ดูเท่ไปนะคะสำหรับความชอบส่วนตัวนะคะ ก็เลยไม่อยากได้สีดำในส่วนของ Chanel 19 นะคะ แต่ว่าพอเรามาเห็นความจริงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจอีกนะ ก็คือมันโผล่มาใน story นะคะของ IG Lux Lover 2 นะคะ แล้วก็ลองถามเขาไปนะคะ ปรากฏว่าราคาดีมาก ราคาถูกกว่าออกจากช็อปนะคะ ที่ออสเตรเลียเนี่ยมากกว่า 1,000 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นใหม่แบบว่าใหม่เอี่ยมเลยนะ แกะกล่องเลยนะคะ ไม่ใช่ used bag นะคะ เป็นแบบ brand new bag นะ ก็เลยแบบ ราคาดีมากเลยอะ่ะ แล้วเราพอมาเห็นสีเบจเนี่ย เรารู้สึกว่าเออเขามีความเก๋ความสวยดีนะ เขาตัดทอนความแมน ความเท่นะ ความบึกบึนของ Chanel 19 ลงไปเยอะเลยนะคะ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับ boy นะ ว่าทำไมเราซื้อ boy ที่เป็นสีสีมากกว่าสีดำนะคะ ก็เลยสอยใบนี้มานะคะ อันนี้คือเหตุผลนะในการสอยใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูใบนี้กันค่ะ ให้ดูคร่าวๆนะ นี่เป็นเบจนะคะ สีเบจ20K นะคะ 20K นะคะ เห็นไหมข้างหลังเขาจะมี1 flap pocket ซึ่ง เป็นลักษณะแม่เหล็กปิดอย่างนี้นะคะ กระดุมแม่เหล็กนะคะ ค่อนข้าง secure นะในการใช้นะคะ เขาเบานะเขาไม่หนักถึงแม้เขาจะมีความเป็นโซ่เยอะๆนะ แต่เขาไม่หนักนะคะ เปิดออกมานะคะ อันนี้ยังไม่ได้เอาของออกเลยเห็นไหมพอเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มี1 zip pocket ข้างหลังนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แล้วข้างในเป็นผ้านะคะ เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะที่ทำให้น้องเขาเนี่ยไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ความเก๋ของรุ่นนี้นะ ที่ตัวเองชอบก็คือส่วนที่เป็น CC Turn Lock แบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของ quilt นะคะ ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การเย็บแบบบุๆแบบเนี้ยนะคะดูเป็นลักษณะหมอนๆนะ ใบนี้นะคะเป็นไซส์เล็กสุดนะคะของ Chanel 19 ซึ่งความจริงในเว็บไซต์ของ Chanel เองเนี่ยบอกว่าเป็นไซส์ medium นะคะ แต่ว่าที่เห็นในโซเชียลมีเดียนะใน YouTube หรือว่าใน Instagram ต่างๆ ก็ตามเขาจะเรียกเป็นไซส์ small นะคะ แต่ความจริงในเว็บไซต์ของ Chanel เองเนี่ยเรียกว่าไซส์ medium แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นไปก็คือไซส์ large นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เรียกว่าเป็น medium แต่ความจริงแล้วอันเนี้ยคือไซส์ medium ตามเว็บไซต์ แต่ว่าเป็นไซส์เล็กสุดนะคะของ Chanel 19 ค่ะ เห็นไหมเขามีความสวยนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของโซ่เขาเป็นลักษณะโลหะผสมนะคะ ก็คือมีเงินมีทองมีแบบเป็นลักษณะเงินวาวๆนะคะ เป็นลักษณะรูทีเนียมนะ แบบว่าเงินแบบดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นลักษณะ woven แบบนี้นะคะ บนกับตัวส่วนของ หนังนะ แล้วก็ส่วนที่สะพายไหล่นะคะ เป็นหนังแบบนี้นะคะ นี่คือฟีเจอร์หลักๆของน้อง Chanel 19 นะ อย่างที่บอกนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบลักษณะความเป็นโซ่ใหญ่ๆ chunky ของเขาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวถือให้ดูค่ะ ส่วนตัวแรกที่ว่าเขาดูใหญ่ไปนิดนึง อาจจะเป็นที่ว่าเราแบบชินกับการใช้กระเป๋าเล็ก ๆ หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยถือสะพายเขาก็สวยนะ แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าเขาไม่รู้สิ มันใหญ่ไปนิดนึงสำหรับตัวเองนะคะ เขาก็เก๋ดีนะคะ คือคิดว่าอาจจะเหมาะกับการเดินทางนะ เขามีความเบานะคะ แต่เนี่ย อันนี้พูดจริง ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าส่วนที่เป็นสายที่เป็นโซ่เขาเนี่ย ถ้าเกิดเขาโดนผิวเราปุ๊บเนี่ยนะคะ จะรู้สึกมันเหมือนบีบๆเจ็บๆนิดนึงนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบ feeling ความรู้สึกของการที่โดนสายที่เป็นโซ่นะคะ กดทับตรงบริเวณตัวเราหรือว่า หัวไหล่ของเราเท่าไหร่นะคะ ถามว่าสวยไหมสวยนะคะสวยแต่ว่าไม่รู้สิมันอาจจะไม่ใช่แนวตัวเองนะคะ หรือว่าจะถือแบบลงไปเลยแต่ว่าเห็นบางคนก็ถือลงไปเลยอย่างเงี้ยนะ มันก็น่ารักดีนะคะถือลงไปเลยอะไรเงี้ยนะก็ดูสวยเก๋ดีนะคะสวยเก๋ดีหรือว่าถือสะพายแบบนี้นะคะคือถือได้หลายแบบนะมีความสารพัดประโยชน์นะแล้วก็ไม่หนักนะคะสวยนะเป็นใบที่คิดว่าดีไซน์เขาสวยดีสวยเก๋นะคะแต่อาจจะไม่ใช่ตัวเรานะคะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ คุณคิดว่าเป็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะคะไม่ว่ากันนะคะ สรุปนะคะหลังจากได้น้องใบนี้มานะคะอย่างที่พูดตอนที่ถือให้ดูนะคะรู้สึกว่า ไม่ค่อยอินเท่าไหร่อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ก็เลยคิดว่า เราคง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เดินทางหรือเปล่านะคะเขาอาจจะเป็นน้องกระเป๋าใบหนึ่งที่เหมาะกับการเดินทางเลยทีเดียวนะเนื่องจากว่าดูใส่ของได้เยอะนะสะพายข้างได้สะพาย cross body ได้ถือแบบธรรมดาได้แล้วก็ดูมีความจุที่ดีน้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าน่าจะเหมาะกับการเดินทางนะคะแต่เนื่องจากมันเป็นโควิดเนาะมันก็ไม่ได้เดินทางไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้นะคะอย่างที่บอกทุกคลิปถือเฉพาะพวงกุญแจก็ไปไหนมาไหนได้แล้วนะคะแล้วก็กระเป๋าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงพอในการใช้ของตัวเองนะ ก็เลยคิดว่า ไม่เหมาะกับตัวเองนะคะเป็น failed purchase สำหรับตัวเองนะคะในส่วนของ Chanel 19 นะคะสิ่งที่เรียนรู้นะจากการซื้อน้อง Chanel 19 ใบนี้นะก็คือฟังเสียงหัวใจตัวเองมากที่สุดนะคะ gut feeling นะว่ามันชอบไม่ชอบอย่างไรนะคะอย่าซื้อของตามเทรนด์อย่าซื้อของนะตามที่คนอื่นเขาฮิตกันหรือว่าเขาชอบกันนะคะสิ่งที่เราควรจะตัดสินใจในการซื้อมากสุดนะคะก็คือ สิ่งที่เข้ากับเรามากที่สุดแล้วเราก็คิดว่าเราสามารถได้ใช้ประโยชน์จริงๆมากกว่านะคะอันนี้สำคัญเลยเรียนรู้นะคะจากการที่ ได้กระเป๋าน้อง Chanel 19 มานะคะคือเขาสวยจริงนะแต่ถ้าเรามองว่าเราจะได้ใช้เขาระยะยาวหรือเปล่าเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เลยนะคะถ้าเดินทางจริงเราก็มี tote ใบอื่นๆที่เราชอบแล้วก็ backpack ที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่า คงจะเป็นใบที่ไม่เหมาะกับตัวเองเท่าไหร่นะคะอันนี้คือข้อสรุปของตัวเองนะในส่วนของน้อง Chanel 19 ค่ะก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็ตอบคำถามหลายๆคำถามที่ถามกันมาว่าทำไมไม่ชอบ Chanel 19 นะคะก็ไม่ชอบนะแต่ก็ยังซื้อมานะคะแต่สุดท้ายแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ได้ใช้จริงๆแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมาค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ